จับตามองให้ดีฮะวันดีเดย์ดังกล่าวผลที่ออกขึ้นตั้งแต่วันที่18มิถุนายนพุทธศักราช2567เป็นต้นไปจะเป็นวันสุดท้ายนะครับที่ทักษิณจะตัดสินใจว่าจะอยู่จะไปจะเป็นคนกำหนดเกมหลังจากนั้นเป็นผู้ถูกกำหนดเท่านั้นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทืศักดิ์จยมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกเหนียวสะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของวันดีเดย์นะฮะสี่คดีดังที่เป็นประเด็นร้อนๆใครจะอยู่ใครจะไปเทียแน่ส้มกับแดงกําลังจะเดี่ยงว่าประโยคตอนนี้มาเจิดข่าวหรือเ่าอย่างนั้นก็คือฉันมาดูทิมลาออกจากที่ศาลประปะนี้ไม่เคยได้ยินด้วยแล้วไม่เคยคิดด้วยครับ ไม่ไม่เคยคิดครับว่าประชุมขบวนการครับไม่ไม่มีการใช้วิธีการพิสดารในการหนีครับไม่มีครับอย่างที่ผมเรียนนะครับเรามาในฝ่ายบริหารถ้าเกิดฝ่ายนิติธรหรือฝ่ายตุลาการมีข้อข้องใจกับหน้าที่ผมก็ต้องเสนอนะครับแล้วก็ยอมรับน้อมรับคำตัดสินครับผมว่าตำแหน่งนี้ก็ละมักทุกทุกเรื่องนะครับแต่ว่าเอาเอาเรื่องความเดื้อนเราพิ่า้องประชาชนเป็นหลักดีกว่านะครับอย่าอย่าไปดูเรื่องของ ความขัดแย้งผมเป็นกันชนหรือเป็นตัวช่วยหรือเป็นอะไรเลยดีกว่านะครับถ้ามีปัญหาก็ต้องตอบกันไปนะครับมีข้อเห็นไม่ตรงกันก็พยายามชี้แจงนะครับในการทำงานที่ท่านนายกรยาเห็นความไม่เห็นสภาพของสภาเมื่ี้ได้เชิญท่านตัชราวาสแล้วก็จะทำให้การเพื่อไทยและพรรประชาธิปไตยเป็นหนึ่งเดียวกันผมก็ผมก็คุยกับท่านตัชราวาดีนะครับท่านยังเป็นห่วงผมว่าผมทำงานหนักเกินไปผมไม่เป็นไรนะครับสบายดีเรียบร้อยดี ผมผมไม่ได้เป็นคนพลาดพิงครับผมไม่ได้เป็นคนพลาดพิงผมไม่ไม่เคยมีการคุยกันเรื่องนี้ด้วยนะครับผมก็ผมห้คารพท่านในฐานะที่เป็นท่านเป็นอดีตรองนายกเป็นอดีตผู้ช่วยการทหารบกนะครับแล้วก็ไม่เคยเจอกันเคยเจอคนเดียวในงานผมผมก็สวัสดีท่านแค่นั้นเองครับไม่มีเรื่องอื่นครับไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยครับยืนยันได้ครับท่านทีงไม่กังวลเรื่องสบายสบายไม่มีอะไรน่ากลัวทุกอย่างเป็นไปตามกลไกนะครับเราเป็นฝ่ายรัฐบาลเราก็ต้องพร้อม มีการตรวจสอบจะไปคิดมากผมโดนอะไรมาเยอะนะผมยังผ่านมาถึงทุกวันนี้ได้คือเอาอย่างนี้ว่าพักร,ร่วมรัฐบ,บาลคุยกันตลอดเวลาครับ,รบรผมเตรียมสถานที่ไว้เรียบร้อยหมดเลยเพียงแต่รอให้หัวหน้าพักแต่ละพักพร้อมซ,ซึ่งซึ่งเราก็เจอกันตลอดเวลายอยู่แล้ว พวกนี้กําลังใช้กระบวนการถุงขนมภาค2อครับพี่น้องครับกําลังมีการวิ่งเต้นให้อดีตประธานศารดีกาสองคนอดีตอายการสูงสุด หนึ่งคนพยายามวิ่งเต้นให้เขาได้รับการประกันตัวในวันที่18มิถุนาที่ถึงนี้ครับแหล่งข่าวบอกผมชัดเจนว่าในวงการตุลาการไม่แฮปปี้ผมฟังแบบนี้ผมสบายใจผมยังเชื่อมั่นว่าวงการตุลาการไม่เอาถุงขนมครับพี่น้องครับเวลาพวกเราประชาชนลำบากมีปัญหาคาดีต้องต่อสู้ด้วยคอเท็จจริงและข้อกฎหมายใช่ๆๆไหมแต่ไอคนนี้ เวลามีปัญหาคดีใช้ถุงขนมในการต่อสู้ให้พี่น้องจับตาดูว่าวันที่18เห็นมาวางปากดีให้สัมภาษณ์ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรเลยมันมีสิถ้ามันไม่มีขบวนการถุงขนมภาคสองไม่เกิดขึ้นหรอกมันต้องมีผมคิดด้วยสามัญสำนึกถ้าในก่อไม่เคยมีประวัติเลวร้ายหรือประวัติหนีประกันมีความผิดครั้งแรกผมเชื่อว่าศาลท่าน ให้ประกันตัวใช่ไหมครับแต่ถ้านายขอมีประวัติเคยหนีประกันถ้าพี่น้องเป็นสารพี่น้องจะให้ประกันตัวไหมและนายคน,นนี้เคยหนีประกันเมื่อปี5้าหพี่น้องจะให้ประกันไหมอันผมเชื่อว่างานนี้มึงเอยติดคุกแน่นอนครับพี่น้องครับเขา พยายามวิ่งเต้นกระบวนการนี้ถ้าเห็นเขาที่ศาลให้สันนิษฐานได้ว่าถุงขนมมันทำงานเขาอาจจะได้รับการประกันตัวแต่ถ้าถุงขนมนทำงานไม่ได้ผมเชื่อว่าวันนั้นไม่เห็นหัวหรือเงามันแม้แต่น้อยหนีครับพี่น้องครับงั้นวันที่18ที่จะถึงนี้ให้พี่น้องคาดเดาผมสันนิษฐานนะถ้าอยู่คุกแน่นอนครับพี่น้องครับแต่ผมค่อนข้างเทใจไปว่ามึงหนี แน่นอนครับพี่น้องครับแต่พี่น้องครับนี่คือกระบวนการที่เกิดขึ้นผมย้ำนะครับว่าความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่พบคุณไปจับจ้วงไปให้ลายพระเจ้าอยู่หัวในอดีตที่ผ่านมามันเป็นสิ่งที่ออกมาจากปากและหัวใจของคุณคุณไม่ต้องไปโทษคนอื่นท่านอายการท่านให้โอกาสคุณแล้วแม้แต่คุณร้องขอความเป็นธรรมเขาก็ให้โอกาสในเมื่อมีบทสรุปแบบนี้ นักประชาธิปไตยมันต้องเคารพกติกาอย่างนี้มึงเอาแต่ได้นี่ว่าในเชิงปรากฏการกระแสข่าวนะฮะเรื่องถุงขนมการดีลับนะฮะเรื่องของการใช้จ่ายเงินจำนวนมหาศาลนะครับมากกว่า2,000ัร้านนะครับไม่ว่าจะฝั่งของอายการไม่ว่าจะฝั่งของศาลที่มีการเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียปรากฏว่าตอนนี้ บิ๊กของศาลก็สั่งให้มีการตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้ขึ้นมาในขณะที่เศรษฐาทวีสินยืนยันว่าไม่หนีไม่ยุบสภาไม่ลาออกจะน้อมรับคำพิพากษาของศาลร,รัฐธรรมนูญถ้าขัดต่อรัฐธรรมนูญก็พร้อมที่จะพ้นจากตําแหน่งในขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าถ้าเสรษฐาเดี้ยงคนที่จะมาเป็นนายกรัตรีคนต่อไปนะฮะฝั่งเพื่อไทยก็จะมีการดันทางชายัยเกษม อดีตอายการสูงสุดเข้ามาทําหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเป็นดมินีของทางฝั่งทักษิณในส่วนของทักษิณก็มีรายงานข่าวออกมาสารพัดว่าเตรียมเครื่องบินหนีบ้างจะเดินทางหนีไปทางบกเส้นทางเดียวกับยิ่งรักบ้างเตรียมเส้นทางไปทางเกาะช้าง นะแล้วก็จะข้ามไปกัมพูชาจากนั้นก็จะบินต่อไปดูไบบ้างนะก็มีกระแสข่าวเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวเกิดขึ้นว่ามีการไปวิ่งเต้นถึงพระวัดหนึ่งนะซึ่งเป็นพระที่เกี่ยวข้องกับต้นไม้นะนะนะแล้วก็ปรากฏว่ามีการขอวิ่งเต้นมีการจ่ายเงินจ่ายทองกันอะไรประมาณนี้นะฮนะนะแล้วก็มีเจ้าเดิมนะวิ่งเต้นเพื่อที่จะ ให้ได้รับการประกันตัวโดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่ใส่กําไร EM ขณะนะเดียวกันก็มีรายงานว่าอาจเข้าจะหนีอะไะอะไะนั่นคือ4คดีที่สําคัญซึ่งประกอบไปด้วยเรื่องทักษินเรื่องคดี1นึเรื่องของเศรษฐาตวีสินเรื่องของจริยธรรมนะครับและก็ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะฮะในการยื่นให้พิชิตชื่นบานฮะมาเป็นตำแหน่งประจาสานักนาย,ยุกมัมรีซึ่งขัดจริยธรรมนะไม่ต่างจากคดีของ3สสอของพรรคภูมิใจไทยข้อหาเดียวกันเลยนะครับประการที่3ม นะครับประการที่3ที่สําคัญก็เป็นเรื่องของสวที่ปรากฏว่าขัดต่อรัฐบูนหรือไม่สารบุนัดพิพากษานะครับแล้วก็ประเด็นที่4นะครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองนะครับทั้ง3-4ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ร้อนร้อนที่จะมีจุดจบจุดตายไปต่อพอแค่นี้นะอ๋อขอการเรื่องของการยุบพักเก้าไกล4ประเด็น ที่เป็นประเด็นหลักๆนะครับที่น่าสนใจคือคดีนี้จะไปที่ทางไหนนะครับทั้ง4ประเด็นผมรเรียนหุ้นส่วนนะฮะว่าทั้ง4ประเด็นเนี่ยมีประเด็นที่น่าสนใจและต้องจับตามองโดยเฉพาะเรื่องของคดีของทักษิณมีโอกาสสูงมากนะฮะที่ศาลจะพิจารณาเรื่องของคดีทักษิณซึ่งอยู่ในคดีอาญาศาลอาญาเป็นผู้พิจารณานะครับว่าจะให้การประกันตัวหรือไม่ให้การประกันตัวส่วนจะบอกว่า จะไม่สั่งฟ้องเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ศสารทางอายการก็ตัดสินใจส่งสารเรียบร้อยนะครับอายการสูงสุดนะฮะก็รับคาอุทธรเรียบร้อยก็ตัดสินใจส่งสารนะครับเมื่อส่งสารเรียบร้อยทักษิณไม่มาก็ต้องออกหมายจับอันนี้คือคดีที่1่คดีที่2นะวันที่18เนะีดยเกิดแน่นอนนะครับคดีที่2คดีเรื่องสวมีโอกาสที่จะมีการพิพากษาทันทีเลยของศาลธรรมดูนเพราะว่าเอกสารต่างๆนั้นครบถ้วนเรียบร้อยนะครับส่วนคดียุบพักคก้าไร นะครับตอนนี้พรกเก้าไก่ก็ร้องอีกจะต้องยืน่นน,ยน,น,ยนนั้นยื่นนี่ศาลก็ให้กรกตนั้นยื่นคําร้องอย่างเร่งด่วนเพื่อทําการพิจายยุบพักเก้าไก,ลกล่เก้าไก่ก็บอกมีคดีเพิ่มเติมจะต้องมีหลักฐานเพิ่มเติมนะจะยื่นต่อสารรมนญสารรมนญก็รับเต็มที่เลื่อนมาเอา่อกี่รอบละสามรอบละ,รอบ,ละรอบนี้ก็รอบที่4นะครับก็มีโอกาสจะเลื่อนไปฮะประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะฮะส่วนคดีเศรษฐาทวิสินจะอยู่จะไปจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่ก็เช่นกัน มีโอกาสเลื่อนมากกว่าเพราะกำลังมีการไต่สวนเพิ่มเติมหลังจากที่เศรษฐาทวีสินได้มีการแถลงคาให้การไปยังสารธรรมูลน,นะครับซึ่งก็มีการขอให้ตัวแทนของ40สว,วทั้ง4คนเช่น3คนฮะประพันธ์คุณมีคนที่ไปยื่นสว,วสมชายาแหวงการ3าาคนนี้ก็จะเป็นพยานฝั่ง40สว,วเพื่อขึ้นให้การก็ทราบว,ว่าคำให้การของเศรษฐา แทบไม่มีน้ำหนักเลยนะครับที่สารธรรมนูญเนี่ยจะวิในิจฉัใช้โดยเฉพาะเรื่องของจริยธรรมผมเรียนทุนส่วนก่อนนะฮะทั้ง3คดีเนี่ยทั้ง4คดีเนี่ยนะฮะมี2คดีที่สามารถจะตัดสินได้ก็คือเรื่องของคดีของทักษิณเนี่ยต้องส่งฟ้องอยู่แล้วนะฮะคดีนี้หนีไม่พ้น2คดีเรื่องของอสอวนะยังไงก็เจ๊งนะครับทวเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยเพราะสารปกครองได้มีคำพิพากษาไปแล้วนะฮะว่าระเบียบขัดต่อธรรมนูญนะครับ ส่วนเรื่องของก้าวไกลนะยังไงก็ถูกเลื่อนออกไปนะทั้งสองคดีชุดสุดท้ายนะตอนนี้วันดีเดย์ก็เริ่มนะนะวันดีเดย์หรือบางคนก็เรียกวันโลกาวิณาศนะบางคนก็บอกว่าเป็นวันสําคัญนะเพราะเลิก9ก้าโมงเช้าวันที่18มิถุน,นายนนะเป็นวันที่เรียกว่าราชาเลิกเป็นเลิกที่เหมาะแก่การทําการมงกรลครั้งสําคัญอย่างไรก็ตามจับตามองให้ดีฮะ วันดีเดย์ดังกล่าวผลที่ออกขึ้นตั้งแต่วันที่18มิถุนายนพุทธศักราช2567เป็นต้นไปจะเป็นวันสุดท้ายนะครับที่ทักษิณจะตัดสินใจว่าจะอยู่จะไปจะเป็นคนกำหนดเกมหลังจากนั้นเป็นผู้ถูกกำหนดเท่านั้นเองขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีกับคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะกษัตริย์ของปวงชนพระองค์คือกษัตริย์ัติยะแห่งชนชาติรรองคู่สเวีตชัติจันลงชาติทวยราษฎรสรรเสริญพระองค์คือปราดนำพาชาติสยามรัตเจริญพระศกนิกรทูลเทิน เหนือสีระมหาวัชิราลงกรณ ราชาวงศ์จากรีสวยราชาสมบัติตามบรรยาคนเทียนบาน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn सिया राम जी से सब जरूरी मिल सकता रहना तू